นะครับก็ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะโอ้ไม่ได้มานานเลยคลิป Pokken วันนี้ ระหว่างที่เรากำลังตามหาโอเวอร์พุทกันอยู่ผมก็เลยถือโอกาส นี่แหละ อัดเกมที่รอโอเวอร์บูทมาฝากไม่รู้ว่าจะได้เจอโอเวอร์บูทตอนไหน ไปเจอใคร <laughs> ถ้าเสียงกดจอยเอ้ยจะพูดโถเอ้ยกูว่าแล้วเสียงกดจอยดังไปขออภัยด้วยนะครับพอดีว่ามัน โอเค โอเคไป อ่าตอมงัดขึ้นตบแปะมาตัด ไปอ่าย้ำๆเข้าไป อีกสักครั้งจับไปอุ๊ย โอเค ไปมาเออ มาแทนฟอร์มเอาเอทที่ไม่ใช่ต้องต้อง นี่อะไรของกูเนี่ย อะไรโอเคครับมาจัดไปแล้วก็สาดเข้าไป ไคลิกี้เหรอตอนนี้ โรคกลัวไคลิกี้หายหรือยังบอกเลยนะยังไม่หาย <laughs> แต่ก็ต้องสู้ฮะ ไม่สู้นี่ลบร้อยนะบอกให้ไม่ไหว <laughs> อูนี่แบบเป็นการเล่น Pokken ที่โหผมว่าผมไม่ได้เล่น Pokken มานานมากแล้วเป็นไงผมชิลขนาดไหนคือแบบตีไปด้วยคุยด้วยได้ไงโอ้ยหล่อเท่หล่อเท่ชีสโอ้คนละวะ การเอ้ย ไม่ถึงว่ะเมื่อกี้แค่ชิด โอ้ย สแกนลี่เฟสมา เฮ้ย โอ้โหจับครับคอมมิชชั่นไป โอเคไม่เจ็บเท่าไหร่ไม่เจ็บอย่าร้องไม่เจ็บอย่าร้อง อืม <laughs> ไม่เจ็บก็ร้องได้ไหมเฮ้ย โอ้ยชิบหายพอต้องแบบปะเนี่ยโอ้ยชิบหายตัวมิชชั่นคิดติคอนตายปะเนี่ย โอเคไม่ตาย เอ้ยสวย เรียบร้อย <laughs> คิดว่าฉันจะกลัวแกงั้นเหรอ <laughs> บอกเลยพี่กลับมาแล้วไอ้หนู ไม่ได้แรกพี่ล็อกพนม ชนะบวกมาห้าสิบแต้มต้องมาเจอกับไอ้สัตว์ประหลาดแบบนี้ <laughs> นี่ที่เราต้องบวกห้าสิบแต้มจริงเหรอเนี่ย คือ โอ้ ฉันไม่ควรที่จะแบบว่ามาเจออะไรแบบเนี้ยโอ้พุทจัดให้หน่อยดิ เฮีย ไก่ ห้าพันสองร้อยวินไอ้บ้า ไอ้บ้า ทำไมกูเจอสัตว์ประหลาดฮัลโหล โอ้โหพี่น้องเกินพี่น้อง เกินไป เกินไปพี่น้อง โอ้ยโซนเอ็ด ปะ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 งัดขึ้น อ่างัดเสร็จตบหนึ่งทีซ้ายขวาหน้าหลังไปอ่าสวย สาดด้วยดินยัดเข้าไปโอ๊ย กายประคัด โอ้ยโอ้ยโดนโดนโอ้ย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  สวยมา สวยยัดต่อ ยัดต่อยัดต่อทุกคน ทุกคนยัดต่อ ยัดต่อยัดเข้าไปโอเคบ้าข้างมา Stone Edge motherfucker มางัดขึ้นป้าป้าตบป้าโอ้โหไม่โดนอีก โหลอุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ เออเรียบร้อยไม่เท่าไหร่โถเอ้ย ห้าพันเหรอ ห้าพัน win เหรอ เจอสองร้อย win หน่อยเป็นไงว่าพวก <laughs> ปากปากเออ skill ปากเออของจริงบอกเลย เลย งัดไอ้ตีโดดหมุนโอ้ยแข็งโอเคเดี๋ยว พักก่อนพักก่อน ชึบมา Stone Edge ถูก critical ครับดาบงัดขึ้นตบต่อยต่อยอืมต่อยคากำแพง จับอุ้ยไม่ได้ โอ้เขาจับแล้วว่ะ โอเคไม่เป็นไรผมว่าเรารีบมาปิดบัญชี อ่ะปิดบัญชีหนังหมาหนังแมวปิดให้หมด นี่คืออะไร คือเขาก็จะลดเกรดเราว่างั้นโอเคได้สิ ได้ดิเพื่อน อือจะแปลงไหมฮะมันจะแปลงร่างไหมเพื่อน ไม่แปลงอ่ะไม่แปลงโอเค มาดิเพื่อน เอ้ย เฮ้ยเอ้าชิบหายลืมไปชิบหาย อือเรียบร้อย อุ้ยไม่ตายไม่ตายโหลไม่ตายเพื่อน เรียบร้อย <laughs> ห้าพันกว่าวินเหรอ <laughs> โอ้เจอสัตว์ประหลาดไอ้บ้า โอ้ ให้ตายเถอะ อุ้ยอย่า อย่าหาทำนะ <laughs> ห้าพันกว่าวินไอ้บ้า บ้าไปแล้ว โอ้ ไม่ไหวจริง โหล โอ้โห โอ้เจ็บนะ เอาไงต่อ อ่ะต่ออ่ะ มาแล้วเจอใครเจอใครวะเจอใครวะ เจอใครเจอใครเจอใครเพื่อนเจอใคร ใครวะ เฮ้ยโอ้โหทำไมมัน ทำไมเราต้องเจอแต่อะไรแบบนี้ด้วยวะ โอ้ แป๊บนึงนะ เจอแต่สัตว์ประหลาดไอ้บ้า อูบีสอง โอ้ โอ้โอ้ มาดีมาดี มาดีก็มาดีครับก็มาดีครับ เฮ้ยเอ้าจับได้สวย สวยมากโอ้ไปมา เออ อุ้ย ชิดชิดไม่อืออะไรโซนเอ็ดป้ามาจับงัดขึ้นเตะบนเตะแล้วไม่ได้ทีนึงดิ ไม่ไม่มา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 เหรอฮะไม่มาเหรอจับดิเหรออุ๊ย งัดเรียบร้อยทำไรทำไรอย่าอย่าอย่า อย่ามาเจาะแจ๊ะกับมาขี้จะนะคระกับพี่ไอ้หนู ฮะสามพันวินงั้นเหรอ แม่งมีแต่แรงสับประหลาดบ้า อืม ตัวไปครับ จับดิเออสวยเพื่อน นั่นแหละเพื่อนเวลิกูดของจริง ของที่ ปลาทรายเข้าไป มาปลาศาสตร์ทรายนี่แน่ไม่ได้ครับตอนนี้เอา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  ลอยละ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 ถอยดิถอยดิถอยดิเพื่อนเออสวยมาเจอกันหน่อย เจอกันหน่อยเพื่อน เจอหน่อยเพื่อนหืมยังไงยังไงเราหืมหืมยังไงยังไงยังไงเราอุ้ย โอ๊ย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 เจ็บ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  อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ยหู ไอ้บ้า ไอ้บ้า โอ้โหเดี๋ยวไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้บ้า นี่แน่ โอ๊ยเอ้า
User disconnected from your channel.
ได้ไงวะ โอ๊ย สงครามประสาทเหรอเรา โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่ไหวแล้ว ขอโทษโอ้ย เอาวะ ตายแล้วแย่ แย่แล้วแย่แล้วทุกคน กดแย่แล้วแย่แล้วทุกคนแย่แล้ว คอยดูว่าลบร้อยนี่คือแบบลบร้อยนี่คือแย่ โอ้ ลบเจ็ดสิบห้าแต้ม
お疲れ様。バトルは見ていても面白いね。
โอ้ยคือ โอ้เสียดายว่ะ ไม่เป็นไร ช่างมันทุกคน มา เกมหนึ่ง อ่ะ เจอละ เจอพอดี นี่คือ โอ้ดูแต่ละอัน กูเจออะไรเนี่ย กูเจอแต่สัตว์ประหลาดฮัลโหล โอ้โหหกพันกว่าเมตร ไอ้บ้า สามพันเก้าร้อยวิน โอ้ my god กูกูปวดหัวเลย ไม่ควรจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ ไม่ไม่ไม่อุ้ย เดี๋ยวก่อน ฉันไม่ควรมาเจออะไรแบบนี้ทุกคน อุ้ยไม่ขยับเลย ไม่ได้ขยับเลยครึ่งหลอดกู โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เกิน เกิน เกินเพื่อนเกิน อุ้ย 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 มันรู้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย รู้ ทำไมสัตว์ประหลาดมันเยอะจังวะ โอ้โหเพื่อน อะไรนะโอ้ my god คือมัน มัน มันดูออกหมดเลย มันดูออกหมดเลย เดี๋ยว โอ้ยไม่ได้ เอาทำไมอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเขาพยายามรักษาระยะห่างว่ะเราอืมอะไรล่ะ อะไรล่ะ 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 โอ้ย เฮ้ยมันโซนอะไรอ่ะ มันโซนอะไรอ่ะ ฉันไม่เคยเจอ ฉันสับสน โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวก่อน เอ๊ะ แม่งเอ้ย กูยอม กูยอม ชนะไปเลย ชนะไปมึงชนะไปเลยเพื่อนกูไม่ไหว อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้ ห้าสิบแต้ม โอเคไม่เป็นไร ได้อยู่
面白かった。
แต่คือไม่ไม่ควรเป็นแบบนี้เว้ย
真剣勝負もいいけど、まずは楽しまないとね。
ไม่ควรแบบนี้ ไม่ควรแบบนี้ โอ้ย <coughs> โอ้เพื่อน จะทำกันแบบนี้ดิวะ ไปอีกเกม ไม่ ไม่เจอบูธอีกแล้ว <sighs> โอ้ my god เฮ้ย ไม่เป็นไรรอต่อครับ จริงๆอ่ะ <coughs> อืม เดี๋ยวนะคือ ไม่เจอแต่สัตว์ประหลาดโอ้โหคือแบบมันไม่ควรที่จะเจอมันนะโอ้ไหมคือแบบ เอ หนึ่งไอ้บ้า โอ้โหไม่เหลือเชื่อเลยแบบเอาแต่ละตัวมาเจอ มา มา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 
User left your channel.
มาแก้แค้นตรงนี้ก่อน
User joined your channel.
แก้แค้นไอ้ไก่เวนตะไลเนี่ย
User disconnected from your channel.
กล้าดี ยังไง ฮะ มาไอ้ไก่เยอรมันเจอกันหน่อย ทำไว้เยอะ อืม เก่งเหรอฮะ ฮะเก่งครับคุณกายคุณกายโอ๊ยโอ๊ยไม่โดน โอ้ย โอ้ยครึ่งหลอด ครึ่งหลอดเป็นคนเดียวหรอวะฮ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 ะครึ่งหลอดเป็นคนเดียวเหรอฮะ เอาคืนแล้วเอาคืนแล้วเพื่อน เอาคืนแล้วเพื่อน เอาคืนแล้วเพื่อนลงมา เรียบร้อยอย่าอย่าซ่า อ่าซ่า ใจปะ หืมหืมหืม หืม ได้แค่นั้นรู้วะนี่แน่ไปอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลงมาโอ้โห โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้
User entered your channel.
วางวางกูก่อนวางกูก่อนเพื่อน เจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยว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  ให้กูพักก่อนใจเย็นใจเย็น พักก่อนพักก่อนพักก่อนเตะไหม
User left user entered your channel.
เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ย ชิบหายแล้วตายปะเนี่ย ไม่ตาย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 กำมัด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 เอ
User left your channel.
อ เอาไงอ่ะเอาไงล่ะก็สวนดีครับสวนดีครับรอรออะไรล่ะครับรออะไรล่ะครับโดนดิ ป้าเอาให้ครับอืมโดนไป หืมวิ่งเหรอฮะวิ่งเหรอฮะ <laughs> วิ่งเหรอไก่เวร เอาไปแดกอย่าอย่ามาซ่าไก่ปะฮะแต่แค่ไก่อะไก่ก็คือไก่อะแต่ แต่แต่ฮะ อย่าซ่าฮะ โอเค แม่ บวกร้อยยี่สิบห้า
お疲れ様。
แต้มคืนมา
バトルは見ていても面白いね。
เคเคเค
新しいアイテムが手に入ったよ。
ผมว่า เราปิดคลิปแค่นี้ดีกว่าเราไม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ ผมไม่ได้ตั้งใจมาไลฟ์เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ตั้งใจอัดแต่คือแบบเออไหนๆก็ไหนๆไม่มีอะไรลงก็เลยอ่าโอเคอัดกันไว้กันไว้เจอกันในคลิปหน้า ตอนนี้ก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับกับการเล่น Pokken นะครับ โอ้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย